สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านครับ ผมบ่าวหน่อยชัยยัน ซาวด์ครับ วันนี้มาลงเวทีอยู่ บ้านห้องข่าครับอำเภอเมืองยโสธรครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้าครับ โอ้ตรงกับวันที่ สิบแปดครับพี่น้อง จำ ลงมือแล้วครับพี่น้อง นี่ลงเวทีหาขาอยู่บ้านเจ้าภาพครับ ตรงหน้าครับ ลงเวทีหาขา ลงเลยประมาณจะหาหกสิบเปอร์เซ็นต์แหละครับ คุณหมองไฟครับมื้อนี้พี่น้อง ครับทีมงาน ทักทายทีมงานครับ เวทีหาขาบ่าวแอม บ่าวแอมมา นำครับมื้อนี้ บ่าวแชมป์ บ่าวช้าง ไอ้เหียนครับ นะครับช่วงนี้ฤดูฝนก็ฝนเริ่มตกแล้วครับ มีน้ำแล้วครับ พี่ไก่ฝนตกครับพี่ไก่ผมเลยมาลงอยู่ครับ ครับบ้านเจ้าภาพมัน เป็นลงหาขาครับพี่น้อง แดดเป็นแดดครับ ห้ามกันครับทีมงานเดิมครับ ใจแหลม นี่ครับถนนสายหลักครับพี่น้อง เส้นนี้จะไปอำเภอเมืองครับ เส้นนี้ไปอำเภอเมืองครับ นี่ครับ มื้อนี้ลงตะเวทีครับพี่น้อง ได้รับความอนุเคราะห์ จากระบบเสียงเจเจเท่าครับ หรือจานจิมมี่ครับ ที่เพิ่นให้มาร่วมงานน้ำครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์จิมมี่ครับ เพิ่นให้มาลงเวทีให้ เวทีมาก่อนเครื่องครับเครื่องน่าจะช่วงค่ำครับเพิ่นจังสิมาครับพี่น้อง นี่ตู้นี่ครับซื้อลงแล้วได้กลับครับ วันที่สิบเก้าตอนเย็นตอนแรกยังดีครับมาเกี่ยวครับพี่น้อง นี่ครับ เส้นนี้ครับไป ขึ้นไปตั้งประติวครับ ถนนสายชนบทครับพี่น้อง มือเป็นมือจุดมือนี้เป็นมือเติ้งครับพี่น้อง ตรงเวทีหาขาครับนี่คือพื้นเวที บ่าวแชมป์ เมื่อยบ่บ่าวแชมป์ฮ้อนบ่ ฮ้อนนั่นบ่าวแชมป์ <laughs> บ่าวช่าง
บ่สร้างหนาว
บ่าวช่างหนาว
บ่สร้างหนาว
บ่าวยำมามา สุดยอดนี่นะเฮียน ไอ้ไงครับพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยบ่ฮ้อน ครับตัวน้อยครับ เจ๊แดมเจ๊แดมมาเป็นกำลังใจให้ครับ ลั่งขึ้นแผงหลังครับ โอ้ยแดดขนาดเลยครับพี่น้อง นั่งขึ้นแผงหลังครับ เหลืออีกนิดนึงครับพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้ว ครับ แค่นิดเดียว ทิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านครับพี่น้อง เหลือนิดเดียว มีการเทิงบั้งไฟบ้างครับพี่น้องอยู่วัดได้ยินแต่เสียง ครับ ทิวทัศน์บ้านห้องข่า บ้านห้องข่าครับพี่น้อง บ่าวแชมป์ เป็นเวทีสองชั้นครับห่าขา ยังได้ขึ้นแต่แล้วครับติดผาชั้นสองครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการเทสเรียบร้อยครับ เหลืออีกประมาณที่ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอาดึงขึ้นตึงๆ จำ จำเอ้ย จำเดี๋ยวเทือกกันไปน้ำบ่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เห็นว่าเรียบร้อยกลางเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือตั้งแต่ เพิ่นเอาป้ายข้างหน้ามาติดครับ ผ้าชั้นสองก็ใส่ไว้แล้วครับ เวทีหาขาครับ คลิปนี้ผมบ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ก็กราบลาพี่น้องไปแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง รถมาแล้วครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง ไปดิไปกลับรถพระพุทธ